ไปอัปเดตกันต่อนะคะคุณผู้ชมกับอาการป่วยของครูชลธี ธารทองนะคะที่ล่าสุดตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ ตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนที่ครูชลธี ธารทองศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักประพันธ์เพลงลูกทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นอนแอดมิดในโรงพยาบาลจากภาวะหัวใจหยุดเต้นและติดเชื้อในกระแสเลือดมีแฟนๆคอยติดตามและลูกศิษย์ในวงการเพลงต่างติดตามอาการกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ล่าสุดครูปุ้มภรรยาคู่ชีวิตได้เผยกับทางทีมข่าวก็สิบสามบันเทิงของเรานะคะว่าตอนนี้อาการของครูชลธียังน่าเป็นห่วงยังไม่ดีขึ้นไร้การตอบสนองอยู่ในขั้นวิกฤตซึ่งทางทีมแพทย์ก็ได้แต่รักษาอาการแบบวันต่อวันค่ะและก่อนหน้านี้แผนการรักษาที่ต้องเจาะคอช่วยเรื่องเสมหะทางครอบครัวก็ลงความเห็นไม่ให้เจาะคอรักษาเพราะคิดว่าไม่ได้ช่วยอะไรมากเนื่องจากอาการอยู่ตรงส่วนของสมองค่ะซึ่งครูปุ้มเองก็อยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่ก็ยากเหลือเกินส่วนตัวได้แต่ทำใจยอมรับทั้งน้ำตาสภาพจิตใจของครูปุ้มเองก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะนอนหลับไม่สนิทได้แต่เป็นห่วงครูชลธีพร้อมกับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและส่งกำลังใจมาให้ตลอดรวมถึงลูกศิษย์ของครูชลธีและคนในวงการต่างก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมครูไม่ขาดด้วยค่ะทางก็สิบสามบันเทิงก็ต้องขอส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ